บุญจะต้องมีบรารมีจะต้องสร้างนะสร้างบุญไว้ที่ใจมันจะพาเราไปในทุกที่ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตายทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเขามารักออกไปมีมากเป็นทุกข์ใจกลัวว่าใครจะแย่งชิงแต่บุญไม่มีมมหายอยอมเป็นหรือตายก็อยู่จริงไม่มีการแย่งชิงเพราะความจริงเนี่ยเราท่านทั้งหลายจะต้องสร้างเองบุญจะต้องมีบรารมีจะต้องสร้าง ความดีไม่มีซื้อขายอยากได้ต้องทำเอาเองคนเราทำดีดีนี่ติดตัวทำชั่วชั่วนี่ติดนามเราไปทุกคนทุกแห่งเลยนะยมนะเกิดมาจนอย่าโทษพ่อแม่ยามย่าแย่อย่าโทษดินฟ้าถึงลำบากอย่าโทษโชคชะตาทุกหนักหนาอย่าโทษเวรกรรมอยากสบายจงอย่าท้อแท้เหนื่อยแทบแย่ให้อดทนทำใครติใครว่าอย่าสนอย่ญญาจำยมจะสูงหรือต่ำเราริคิดเอง บุญฟังเข้าทางหูบุญดูเข้าทางตาบุญภาวนาเข้าทางลมหายใจบุญกราบบุนไหว้บุญถวายเนี่เข้าทางฝ่ามือวันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนชีวิตกรรมริขิชีวิตเป็นเช่นดังฝันเอาอะไรเที่ยงแท้แต่ละวันล้วนแปรผันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนไปอายุที่ได้มาคือเวลาที่เสียไปชีวิตนี้น้อยนักชีวิตนี้สั้นนักอย่าชักช้า จงเร่งหาที่สร้างตัวอย่ามัวฝันวันเกิดวันไหนเรารู้กันส่วนวันตายวันไหนนั้นเราไม่สามารถในการที่จะรู้ได้เลยเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวสบายเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวต้องไปสู่โลกหน้าเดี๋ยวต้องลาจากโลกนี้เร่งทำแต่ความดีอย่ารอรีว่าเดี๋ยวทำนะอย่าบอกว่าเดี๋ยวอย่าบอกว่าเดี๋ยวเพราะพรุ่งนี้อาจจะไม่มีสำหรับเราก็ได้